ยินดีที่ได้พบกันนะครับ พบกันวันนี้ ปลายฤดูหนาวแล้วนะครับ ต้องบอกว่าปลายฤดูหนาวแหละนะครับ เพราะว่าอะไร วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดไหม ยี่สิบเจ็ด มกราคมแล้วนะครับ อืม โอ้วันเวลานะ แต่ก็ยังหนาวอยู่นะครับ ถือว่าเป็น แต่ก็น่าจะปลายฤดูหนาวแล้วล่ะนะ แต่ว่าปีนี้ฤดูหนาวก็ยาว ยาว กว่าหลายๆปีที่ผ่านมา เอางั้นแล้วกัน อย่าบอกว่ายาวมากยาวบางทีมันบางทีความทรงจำเรามันก็นะครับ ก็ เคลื่อนเคลื่อนบางทีแล้วก็เบลอๆบ้างนะครับ ก็ <coughs> เป็นปีที่อากาศ หนาวเย็น ยาวนาน มากทีเดียวนะครับ วันนี้ขออนุญาตคุยเรื่องลูกกันสักนิดหนึ่งนะครับไม่ได้คุยเราไม่ได้คุยกันเรื่อง ลูกมา ระยะหนึ่งแล้วนะครับ ในใน ปีใหม่นี้ยังไม่ได้คุยเลยนะครับ <laughs> เอาที่คุยเรื่องลูกกันสักนิดหนึ่งเพราะมันมีเรื่องชวนให้แหมหงุดหงิดบ้างไม่รู้ว่า น่ารำคาญหรือบางทีก็นะ แต่ก็ ถ้าคุยเรื่องลูกก็คุยคนสำหรับมนุษย์พ่อนะเออพ่อแม่นะเออเราก็คุยกันได้เป็นวรรคเป็นเวรแหละนะครับในตามภาษาคนเป็นพ่อแหละนะครับก็มีลูกยังเล็กนะเราก็มีลูกยังเล็ก โอ้นะถึง ถ้าถ้าปีนี้นี่ปีที่สี่แล้วนะที่มาเป็นพ่อร้อยเต็มเวลา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย full time papa นะ <laughs> ปีนี้ปีที่สี่แล้วนะครับโอ้ มันเวลามันผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่า อืมส่วนหนึ่งมันก็ ไม่ได้ตั้งใจและส่วนหนึ่งก็สภาพแวดล้อมสถานการณ์ที่ไม่ปกติของ โลกนะครับ วิกฤตโรคระบาดนะครับก็นะเข้ามาแล้วก็ เอาถือว่าเป็น ช่วงเวลาที่ ไม่ได้คาดคิดว่า จะได้เป็น full time papa ยาวนานขนาดนี้นะครับเดิมตั้งใจเพียงสักปีสองปีนะแต่ไม่เป็นไร ช่วงต่อต่อเวลาก็ โอเค happy นะครับไม่ได้มีอะไรก็ถือว่าเป็น gift แหละเป็นของขวัญสำหรับชีวิตแหละ มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดช่วงหนึ่งของชีวิตว่าอย่างนั้นเลยนะครับการได้ มีโอกาสได้มาเลี้ยงลูกอยู่บ้านกับลูกครอบครัวนะครับ ในช่วงวัยที่ น่าจะเป็นช่วงวัยที่ เขาต้องการเราที่สุดแหละนะครับ คือบางทีหลังจากนี้มันอาจจะก็ก็ต้องการเราอะนะแต่ว่า อาจจะลดลงนะโดยตามด้วยวัยที่เขาก็ต้องเติบโตขึ้นแล้วก็มีเรื่อง ที่เขาต้องรับผิดชอบสนใจเรื่องอื่นๆมากยิ่งขึ้นนะครับแต่วันนี้วัยอย่างเงี้ย นะครับอนุบาลประถมถือว่าเป็น ช่วงวัยที่เด็กๆกำลังเติบโตเรียนรู้ พื้นฐาน สำหรับการมีชีวิตต่อในอนาคตนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลา ที่ดีที่สุดนะครับก็คงจะอยู่ในความทรงจำของเราลูกด้วยนะครับเราก็หวังว่าเราก็ความทรงจำเราเนี่ยมันก็ ผู้ใหญ่ใช่ไหมในฐานะเป็นเป็นพ่อแม่ผู้ปกครอง ก็แบบนึงเด็กๆเนี่ย ก็เชื่อว่า เขาก็จะมีความทรงจำเริ่มมันเริ่มเมม เมมมันเริ่มมาเมมมันยังไม่เต็ม <laughs> เมมมันแบงค์อยู่ก็เติมอะไรมันก็จะ ก็จะอยู่ในนั้นแหละแล้วก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับเขาเหมือนกันนะครับ แต่ เมื่อวาน พูดถึงเมื่อวานแล้วกันนะครับนี่ที่ต้องคุยเรื่องลูกวันวันนี้ก็คือเรื่องเมื่อวานนี้ คือปกติอย่างเงี้ย หลังจากที่ลูกผ่านอนุบาลมานะครับ สองสาม ปีแล้วก็มาประถมหนึ่งประถมสองช่วงโควิดเราก็ไปโรงเรียนได้ไปบ้างไม่ได้บ้าง นะครับ Learn learning at home ใช่ไหมครับก็ไม่เป็นไรก็วันนี้ก็เข้าโหมดปกติเพราะปกติเนี่ยก็ การเรียนอ่ะมันมันยุคสมัยใหม่เนี่ยต้องยอมรับแหละว่า มันการแข่งขันมันสูงซึ่งมันแม่เรา ถามว่าเรา คิดยังไง กับเรื่อง การแข่งขันในโลกการ แวดวงการศึกษาคือถ้าพูดถึงเรื่องการศึกษาเนี่ยคุยกันได้ โอ้หลายแง่แง่มุมมากแล้วก็หลากหลาย หลากหลายมากความเห็น มองเรื่องเดียวกันเนี่ยแม้แต่เราคนเดียวนะมองมุมนี้ก็เห็นอย่างมองอีกมุมนึงก็ อันนี้ มีเวลาก็ค่อยมาคุยกันแล้วกันเอาเรื่องลูกเราก่อนนะครับคืออย่างนี้ ปกติเนี่ยชั่วโมงเรียนเนี่ย เขาก็จะเริ่มกัน ประมาณสัก เกือบเกือบ เก้าโมงเช้าอ่ะนะครับแปดโมงห้าสิบถึง สี่โมงเย็นนะครับก็เป็นคาบก็จะเป็นคาบใช่ไหมครับ ก็มีพักกลางวันทานอาหารกลางวัน แต่ว่าก่อนหน้าที่จะเข้าเรียนก็จะมีเข้าแถวเคารพธงชาติหลังเวลา แปดนาฬิกาใช่ไหมครับ สิบสี่ สิบหกนาฬิกา สี่โมงเย็นก็เลิกเรียนนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ช่วงนี้ทางโรงเรียนเขาให้นักเรียน ไปโรงเรียนเช้าหน่อยนะครับก็จะมีกิจกรรมในช่วง แปดโมงเช้าเลยแล้วก็เรียนเลยนะครับถือว่าเป็นเรียนเสริมในชั่วโมงแรกนะครับก่อนที่เขาไปเรียน ในชั่วโมงปกตินะครับเพราะว่า ด้วยเหตุเรื่องความ ไม่ปกติของวิกฤตโควิดเมื่อปีที่ผ่านมาด้วยนะครับก็ เวลาเรียนส่วนหนึ่งแล้วก็ความรู้ตาม ระดับชั้นมันอาจจะยังตกหล่นอยู่ไม่ครบก็ ทางโรงเรียนก็พยายามเสริมให้เด็กๆได้ มีความรู้ตามช่วงชั้นนะครับก็ว่ากันไปอันนั้นเป็นเรื่องของโรงเรียนแต่คราวนี้ <coughs> พอเลิกช่วงเย็นคือคือโรงเรียนเขาให้ส่งไปส่งลูกๆเด็กๆเช้าเช้าหน่อยนะครับเช้ากว่าปกตินิดนึง ก็จะลำบากนะช่วงนี้หน้าหนาวก็แต่ไม่เป็นไรเราก็พยายาม ไปนะครับก็ถามทุกวันแหละนะก็ แต่ช่วงเย็นนี้ก็โรงเรียนเวลาปกติก็ก็จะเลิกกันสี่โมงเย็นนะครับ สี่โมงเย็นนี่ ว่ากันตามจริงมันก็เป็นเวลาปกติแหละนะครับแต่ว่า เราก็พบว่า อืมมันเป็นช่วงที่ การจราจรแจมติดขัดที่สุดเลยนะครับในโดยเฉพาะโรงเรียนในเมืองอ่ะโรงเรียนใหญ่ๆที่ อยู่ในเมืองในเขตชุมชนเมืองนะครับก็รถติดนะครับโอ้ ผู้ปกครองก็มันก็เลิกพร้อมกันนะครับคือเวลามาเนี่ยทยอยมานะ ตอนเช้าแต่ว่าตัวเวลากลับมันเลิกพร้อมกันอันนี้มันก็เป็นปัญหาแหละนะครับปัญหาสำหรับผู้ปกครอง หลายๆคนหลายๆท่านนะครับพ่อแม่ที่ต้องมารับลูกหลานนะครับ เลิกเรียนในเวลาเดียวกันนะครับ บางท่านบางคนก็ อาจจะที่ทำงาน บ้านอยู่ไกลจากโรงเรียน อาจจะมาช้าหน่อยแล้วมันจะเจอการจราจรที่ติดขัดด้วยนะครับก็ยิ่ง ทำให้ล่าช้าออกไปอีกนะครับ ถ้าเป็นเด็กโตก็ไม่มีอะไรหรอกนะครับเด็กๆเขาก็ รู้เรื่องแล้วรับผิดชอบตัวเองได้ระดับหนึ่งแล้วบางทีบางทีก็อาจจะมาลงมาเล่น กิจกรรมกีฬาเล็กๆน้อยๆนะครับสันทนาการกับเพื่อนๆหรือบางทีก็นั่งรอผู้ปกครองหาตำรับตำรา <laughs> เขี่ยโทรศัพท์เล่นเด็กโตนะก็รอพ่อแม่ผู้ปกครองได้ แต่เด็กเล็กเนี่ยอาละปัญหาเลยเพราะว่า อนุบาลปหนึ่งปสองปสามยัง ยังเล็กอยู่มากนะครับที่จะรับผิดชอบตัวเองได้ไปไหนก็ ก็ไปที่เป็นห่วงแหละเรื่องความปลอดภัยของลูกๆและหลานนะครับเด็กๆเขา ก็ ทางคุณครูเองนะครับหรือโรงเรียนเองก็สนับสนุนนะครับทางให้คุณครู ได้ <coughs> จัด ชั่วโมงเรียน จัดชั่วโมงพิเศษนะเหมือนโฮมรูมแหละนะครับเหมือน ชั่วโมง ให้ ผู้ปกครอง ที่ไม่สะดวกยังไม่สะดวก หรือ อาจจะไม่ ติดภารกิจอะไรเนี่ย ในช่วงเย็น สามารถ ฝากลูกๆหลานๆนะครับเด็กๆอยู่กับคุณครูก่อนได้นะครับจากช่วงสี่โมงเย็นไปถึงห้าโมงเย็นนะครับ เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงก็ถือว่าเป็นชั่วโมง พิเศษนะครับ extra time นะครับ จากชั่วโมงปกติก็ คุณครูก็อาจจะจัด ให้มีกิจกรรม ตามความเหมาะสมนะครับทบทวนบทเรียนที่ผ่านมา ทำการบ้านนะครับ การการบ้านก็จะกลายเป็นการโรงเรียนนะ <laughs> ใช่ไหมก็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 ทำที่โรงเรียนแหละถ้ามีการบ้านนะครับหรืออาจจะมี ชีต ติวเหรียญเสริมนะครับพิเศษในส่วนที่บางทีอาจจะ เด็กๆอาจจะยังเรียนในในในห้องเรียนปกติก็อาจจะยังไม่ เข้าใจก็มาเสริมกันในชั่วโมงพิเศษนี้นะครับในระหว่าง รอผู้ปกครองมารับนะครับช่วงห้าโมงเย็นซึ่งก็อ้าวก็ เป็นประโยชน์ กับเด็กๆลูกๆหลานๆคุณครูก็ได้ดูแลลูกๆหลานๆในช่วง เวลาพิเศษนี้และผู้ปกครองก็อาจจะ พอจะมีเวลาให้ มารับลูกได้ทันนะครับไม่ไม่ใช่ไม่ได้เป็นห่วงกังวลลูกจะเคว้งคว้างไปรอกว่ามันไม่ปลอดภัยเลยก็โอเค ก็ดำเนินการตามนั้นแหละนะครับก็ แหมแต่เมื่อวานเนี่ยปกติเราก็ไปรับห้าโมงเย็นแหละนะครับก่อนห้าโมงเย็นนิดหน่อยก็ไปยืนรอนะพ่อแม่ผู้ปกครองส่วนใหญ่ก็ไปยืนรอแต่บางคนก็หน้าโรงเรียนบ้างในช่วงโควิดเขาให้รอหน้าโรงเรียนก็จะเดินกันไปออกมาพ่อแม่ผู้ปกครองก็ไปในโรงเรียนนะครับ พอมาช่วง ผ่อนคลายไปแล้วนี่ก็ เราก็สามารถเข้าไปรับลูกๆหลานๆได้ในโรงเรียนนะครับพื้นที่บริเวณโรงเรียนก็ไปนั่งรอแหละนะตามร่มไม้ตามเก้าอี้ม้านั่งนะ อัฒจันทร์ในโรงเรียนสนาม เด็กๆก็จะลงมาจากชั้นเรียน เราก็เห็นบรรยากาศ เวลาเด็กๆลงมาเจอหน้าพ่อแม่ผู้ปกครองนะมัน เด็กเล็กอ่ะเออ <laughs> ก็น่ารักดีนะ <laughs> คือคือต้องนึกภาพว่าเด็กเขาเขาก็อยู่กับเรามา ตลอดอะแล้ว ยิ่งอ่อนวัยเท่าไหร่ยิ่งอนุบาลโอ้ยิ่ง จะจะแยกจากกันตอนเช้าไปโรงเรียนนี่ก็ก็ก็แซะตรงเนี้ยไปพอแรงแล้วตอนเย็นมาเจอกันนี่ก็วิ่ง โผล่เข้าหากันแหละหากอดกันแหละเราเห็นภาพซึ่งเราก็เคยเป็นอย่างนั้นมาก่อนลูกเราเล็กๆก็ ก็น่ารักดีนะครับ ก็ ก็ พอโตขึ้นมาก็ภาพอย่างนั้นมันก็แต่สำหรับลูกเรานะ หรือหรือลูกเด็กๆที่พอโตขึ้นมันก็จะ มีระยะก็บางทีก็อาจจะเหนียวมันจะอายเพื่อนๆ ใช่ไหมครับก็ ธรรมดาเป็นธรรมดาก็ แต่เขาเราเห็นแบกเป้หนังสือตำรับตำราลงมาจากห้องเรียนนะ บางวันก็แบกกล่องนมโรงเรียนที่คุณครู แจกให้กลับไปกินที่บ้านก็อืมก็หลังแอ่นกันนะครับก็เป็นที่สนุกสนานกันก็ดีไปรับ แน่นอนเดินออกไปข้างนอกก็จะมี ห้างสรรพสินค้าเฉพาะกิจตั้งแผงลอยขายของกินของเล่น หน้าโรงเรียนดักดักดักก่อนที่จะกลับบ้านก็เลือดสาดกัน <laughs> ก็เป็นธรรมดาก็เป็นเป็นเป็นเราเห็นภาพอย่างนี้มาในช่วงที่ผ่านมาหลายปีก็อืมก็เป็นเรื่องปกตินะครับแต่เมื่อวานมันไม่ปกติที่เพราะว่าเราก็ไปรอลูกปกติแหละนะครับ ยืนรออืมเจอพ่อแม่ผู้ปกครองก็คุยกันสเปละตามปกติทุกวัน เด็กคนนั้นก็ลงมา วันนี้ ทยอยกลับบ้าน พ่อแม่ผู้ปกครองก็โบกมือลาสวัสดีบ๊ายบายกันนะครับคนแล้วคนเล่า เอ๊ะลูกเราไปไหน ห้านาทีผ่านไปสิบนาทีผ่านไป สิบห้านาทีผ่านไป คนเริ่มบางเบาลงไปเรื่อยๆเอาชิบหายแล้ว วิ่งก็เอา ไปไหน เริ่มเริ่ม หงุดหงิดแล้ว ใจไม่ดีแล้ว <laughs> ส่วนหนึ่งก็หงุดหงิดใจใจคอไม่ค่อยดีแล้ว ก็เดิน ขึ้นไปบน ชั้นเรียนชั้นสาม อ๋ออ๋อเฮ้ยห้อง ปิด ไฟมืดนะครับ ไม่มีใครอยู่ในห้องเรียนแล้วนะครับ ทุกคนกลับบ้านหมดแล้วอ้าวเฮ้ยชิบหายแล้ว <laughs> ลูกเราไปไหน อ้าวแล้วเป็นเรื่องเลยคราวนี้ เป็นครั้งแรกที่ที่มิสที่ที่ ที่ไม่เจอกันแบบนี้นะ เราว่าเออเอาแล้ว จิตตกแล้วนะหัวใจร่วงแล้วไปไหนลูกนะไม่เคย เฉยๆทะเลถลายไปโน่นนี่นั่นไม่เคยเลยนะครับก็ก็ ไลน์เราก็เช็คไลน์กลุ่มไลน์ผู้ปกครอง เพื่อนๆของลูกในห้อง ก็จะมีกลุ่มไลน์ผู้ปกครองทุกวันนี้ยุคใหม่ก็เพียงแต่ว่าเด็กๆรุ่น ลูกๆเนี่ยก็ยังไม่มีโทรศัพท์กันหรอกเพราะว่ายังเล็กอยู่นะครับปสองเองนะครับ ไปไหนมาไหนก็ต้องถามผู้ปกครองพ่อแม่หรือคุณครูแหละ ว่าลูก เล่นกับเพื่อนๆอยู่หรือเปล่าหรือติดรถไปกับใครหรือเปล่าเพราะมันมีบางวันก็พ่อแม่ผู้ปกครองก็เห็นว่าเด็กบางคนบางท่านเด็กบางคนพ่อแม่ผู้ปกครองมาช้าก็ อยู่ไว้ก็ เป็นห่วงเรื่องสวัสดิภาพของเด็กก็พากลับบ้านก่อนแล้วก็ไปรับกันโอเค ก็แต่เขาก็จะแจ้งกันในไลน์ในกลุ่มไลน์โอเคไม่เป็นไร อันนี้มันเงียบเฮ้ยไม่เจอถามคนนี้ก็ไม่เจอถามคนนั้นก็ไม่เจอ โทรกลับไปหาแม่ก็ที่รอนั่งรอในรถ มา ลูกไปหายัง อ้าว ไม่เจอตกใจกันเลยสิคราวนี้เป็นเรื่องเลย <laughs> ห้าโมงยี่สิบ ห้าโมงยี่สิบห้าเดินหาทั่วโรงเรียน ไม่เจอ เดินไปถามคุณครูคุณครูก็บอกว่าเอ๊ะเห็นน้องลงไปแล้วนะคะคุณพ่อ ไปไหน จนกระทั่ง เราก็เดินงวดพยายามเดินในจุดที่ เป็นที่สังเกตง่ายคือไปจุดเดียวไม่ได้จุดเดิมไม่ได้เพราะว่าจุดเดิมบางทีมันอยู่หน้าตึกอาจจะบดบังก็พยายาม ไปยืนที่ลาน โดมอ่ะในในในโรงเรียนซึ่งเห็นง่าย ห้าโมงครึ่ง มืดลงเรื่อยๆนะครับ จนห้าโมง สามสิบห้านาที ได้ยินเสียงตะโกนป้า <laughs> ชีวิต <laughs> คือ เห็นละเสื้อแจ็คเก็ตแดงมาเดินมาละถือมือถืออะไร ติมหลอด <laughs> เธอคงไปเดินไปซื้อข้างนอกกันแหละนะแล้วก็ อ้าว <laughs> แหมคราวนี้แหละ มัน มันบอกไม่ถูกนะอารมณ์ตรงนั้นนะ นั่นแหละอารมณ์โกรธหงุดหงิดมามาแล้วล่ะ จะต้องจะต้องใส่กันยกใหญ่แล้วล่ะเธอเห็นสีหน้าพ่อเป็นอย่างนั้นสีหน้าป๋ามาอย่างนั้นก็น่าเสียแล้ว <laughs> เราก็รู้เราก็ ระงับอารมณ์ไว้นะครับก็ นะมันก็ ส่วนหนึ่งอะรู้เห็นเห็นเราเขาก็ดีใจนะเขาก็ คงใจเสียอยู่เหมือนกันที่ ป๋าไปไหน <laughs> แล้วถามปรากฏปรากฏว่าเธอบอกว่าเธอไปยืนรอเราอยู่ที่ประตูทางออกที่เราเข้าเดินเข้ามารับมาส่งประจำโดยไม่ได้บอกเราไม่ได้คุยกันก่อน นั่นน่ะ ครึ่งชั่วโมงเศษๆที่ทำให้เรา อยู่ในความ วิตกกังวลน่ะเออนะครับ นี่ก็ ต้อง อบรมตักเตือน สั่งสอนกันยกใหญ่นะครับ แต่ก็ นะ ได้ กลับมาสู่อ้อมกอดพ่อแม่ก็ได้ก็ดีใจแล้ว <laughs> โอเค ไม่เป็นไรทีหลังจะทำอย่างนี้อีกนะครับพยายาม พยายามบอกลูกแหละลูกก็เข้าใจแหละเออรู้รู้รู้เขาก็รู้ตัวแหละแต่ว่าว่าว่าเขาก็ทำไม่ถูกแล้วเขาก็ แต่ก็ตามภาษาเด็กนะงั้นเราเออโอเคนะ ก็ นี่ไง จะถามว่าเป็นช่วงเวลาที่ สุขอย่างเดียวมันก็คงไม่ใช่บางทีมันก็มาหมดแหละถึงเรื่องความสุขความทุกข์ความ ยินดีความ ดีใจเสียใจวิตกกังวลหรือว่า นะครับการมีลูกมันก็ เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะครับ เราก็ เราก็เรียนรู้นะเรียนรู้การเป็นพ่อแม่นะเขาก็เรียนรู้ การเป็นลูกอะ ทำยังไงถึงจะเป็นลูกที่ดีเราก็เป็นพ่อแม่ทำยังไงถึงจะเป็นพ่อแม่ที่ดีทุกคนก็เรียนรู้แหละนะครับ ก็ น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับ ใน ใน ในความทรงจำ มันก็จะมีเรื่อง เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะเรื่องอย่างเงี้ยว่า เวลาวันหนึ่งผ่านไปห้าปีสิบปีข้างหน้าเวลาเขาโตขึ้น บางทีวันบางวันเราก็อาจจะได้มานั่ง ทบทวนความทรงจำที่ ทั้งที่ดีและก็ไม่ดีนะมันแต่มันประทับเป็นความทรงจำใน ใน ความทรงจำของเรานะครับก็ นะครับ วันนี้คุยเรื่องลูกกันยาวสักนิดนึง <laughs> นะนะชีวิตบางทีมันก็ ก็แค่นี้แหละนะจริงๆมันมีด้านอื่นด้วยนะมันมันทุกทุกอย่างก็มีความสำคัญแหละแต่ว่า โอกาสที่เราจะได้มี ความทรงจำดีๆในการเป็นพ่อแบบ full time แบบนี้มันก็มีไม่บ่อยหรอกนะครับเราเราโอเคหลายคนหลายท่านก็มีความจำเป็นนะเราไม่ว่า เราก็อาจจะอาจจะมีความ มีโอกาสนะอย่าเรียกว่าโชคดีเลยมีโอกาสนะได้ได้ได้ ได้มาทำ หน้าที่ของ พ่อเต็มเวลานะครับ full time papa เป็นระยะเวลา โอ้โหยาวนานทีเดียวพอสมควรแต่ก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับเหมือนติดปีกไปเลย <laughs> ก็ ช่วงเวลาดีๆก็จะอยู่ในความทรงจำของเราตลอด ไปนะครับก็ เอ้า พูดเรื่องลูกก็ ก็จะประโมมโทนประมาณนี้แหละนะครับเชื่อว่าพ่อแม่ผู้ปกครอง ท่านอื่นๆก็คงไม่แตกต่างนะครับยินดีที่พบกันนะครับมีโอกาส มีเรื่องอะไรดีๆที่ น่าประทับใจอยากมาเล่าสู่กันฟังหรือเป็นเรื่องที่จะอ่ะมาเขาเรียกว่าอะไร มา warning นะครับ สะกิดกันก็ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันก็ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับวันนี้มีสุขทุกคน ยินดีที่พบกันครับสวัสดีครับ